ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด สาม กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สี่หนึ่ง สี่หก และ สี่แปด ตัวเน้น สี่ศูนย์ ชุด สาม ตัว ศูนย์สามเจ็ด และ สองสี่ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ